รู้ยังแอปฟินิกซ์ใช้บัตรประชาชนสมัครได้แล้วนะ ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพร้อมแอปฟินิกซ์เป็นแอปกู้เงินด่วนอนุมัติไวไม่ต้องใช้คนค้ำ ที่ก่อนหน้านี้คนที่จะสมัครได้ต้องเป็นคนที่มีบัญชีไทยพาณิชย์ และต้องมีแอป เอส ซี บี Easy สำหรับยืนยันตัวตนค่ะ และมีหลายท่านที่สนใจจะกู้เงินในแอปฟินิกซ์ได้สอบถามกันเข้ามาเป็นจำนวนมาก ว่าถ้าไม่มีบัญชีไทยพาณิชย์ล่ะ จะสมัครได้ไหม วันนี้อ้อยมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบค่ะ ว่าในตอนนี้ไม่ต้องมีบัญชีไทยพาณิชย์ และแอป เอส ซี บี Easy ก็สามารถสมัครได้ วิธีสมัครคือจะใช้บัตรประชาชนของเราในการสมัครขอสินเชื่อ บางท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังอาจจะยังสงสัยอยู่ ว่านอกจากบัตรประชาชนแล้วต้องใช้อะไรอีกไหม และในวันนี้อ้อยจะมาสรุปสิ่งที่ท่านต้องรู้ ก่อนจะขอกู้เงินในแอปฟินิกซ์ให้ฟังค่ะ จุดเด่นของแอปนี้คือรู้ผลเร็วภายใน ห้า นาทีไม่ต้องใช้คนค้ำ ให้กู้ตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และเป็นแอปในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์ จึงเป็นแอปที่ถูกกฎหมาย เพราะอยู่ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ต่อมาเราจะมาดูที่คุณสมบัติว่าใครบ้างที่จะขอกู้ได้คุณสมบัติข้อแรกจะต้องมีรายได้ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปค่ะ ข้อที่สอง มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ข้อที่สาม ท่านจะทำอาชีพไหนก็กู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระ รับจ้าง พนักงาน หรือลูกจ้างประจำ รวมไปถึงเจ้าของกิจการและงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ จะขอกู้ได้หมด ถ้าสนใจขอกู้จะใช้อะไรบ้าง ข้อแรกเลย ท่านจะต้องมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน เพราะการกู้เงินออนไลน์จะต้องใช้โทรศัพท์เพื่อดาวน์โหลดแอปมาไว้ในเครื่องแล้วค่อยสมัครขอสินเชื่อค่ะ สิ่งที่สองที่ต้องใช้คือบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ ข้อที่สาม ให้ท่านเตรียมไฟล์ e-statement ย้อนหลัง หก เดือนจากธนาคารที่ท่านใช้อยู่ แล้วบันทึกไว้ในโทรศัพท์ เพราะระบบจะให้ท่านอัปเดตไฟล์ e-statement ย้อนหลัง หก เดือน เพื่อแสดงแหล่งที่มาของรายได้ และข้อที่สี่ ถ้าท่านได้รับสินเชื่อแต่ไม่มีบัญชีไทยพาณิชย์ ให้ท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนไว้เพื่อใช้รับเงินค่ะ และเมื่อท่านขอกู้ไปแล้วจะรู้ผลได้ยังไง เมื่อท่านขอกู้ไปแล้วท่านจะทราบผลภายใน สามสิบ นาที ผลการอนุมัติจะโชว์ในแอป หรือให้กดที่ปุ่มแจ้งเตือนก็จะมีบอกไว้ค่ะ ถ้ากู้มาแล้วจะจ่ายคืนยังไง ฟินิกซ์เขาจะมีรูปแบบการจ่ายคืนอยู่ สาม รูปแบบ ให้ท่านเลือกว่าท่านต้องการจ่ายแบบไหน แบบที่หนึ่งคือจ่ายขั้นต่ำ อันนี้เราจะจ่ายแค่ดอกได้จะทำให้ไม่เสียเครดิต แบบที่สองคือจ่ายเต็มจำนวนหรือจ่ายเป็นบางส่วน หมายถึงเราจะจ่ายทั้งหมดเลยก็ได้ หรือจะจ่ายครึ่งหนึ่งของเงินที่กู้มาก็ได้ เช่นเรากู้มาหมื่นหนึ่งจะจ่ายทั้งหมดคือหมื่นหนึ่งหรือจ่าย ห้าพัน บาทก็ได้ค่ะ แบบที่สามจะเป็นการผ่อนจ่าย สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือนสำหรับการจ่ายคืนสำหรับมือใหม่ก็จะงงๆนิดนึงค่ะ เพราะมีรูปแบบการจ่ายที่ให้เลือกเยอะเหลือเกิน แต่ก่อนจะถึงวันจ่ายคืน ให้ท่านเข้าไปเช็คที่รายละเอียดสินเชื่อ จะแจ้งไว้ว่าท่านจะจ่ายคืนเท่าไหร่ จ่ายวันไหน ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ซึ่งจะมีแจ้งไว้หมด ในคลิปนี้ก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้สมัครด้วยบัตรประชาชนให้ดู เพราะในเครื่องอ้อยได้สมัครไว้แล้ว และมีแอป เอส ซี บี Easy ทำให้สมัครด้วยบัตรประชาชนไม่ได้ค่ะ คลิปนี้จึงเป็นข้อมูลให้ท่านที่สนใจอยากจะกู้เงินกับแอป ฟินนิกซ์ ได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆก่อนยื่นกู้จริง และอ้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ